ใช้ภาษาบ้านนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นสวนนะคะ สวนที่ติดทางนู้นนะคะ โฟกัสไปทางนู้นก็คือที่มีบ้านก็เป็นหมู่บ้านไม่ได้ไกลนะคะ ทุกคนไม่ได้ไกลจากทุ่งนานี่คือเนาะนี่ทุ่งนาเอ้ยไม่ใช่โทษที เถียงนานะคะ เถียงนาน้อยของยายนะคะ ต้นมะม่วงนี่โตขึ้นมากเลยนะเนี่ย โอ้ยกล้วย มีกอหวายเออไม่ใช่กอหวายเขาเรียกต้นอะไรนะอินทผลัม
ฮะ
อินทผลัมนี่ไงข้างหน้าเรานี่ ไปทุกคนลงไปค่ะช้อปปิ้งนะคะ
อุ้ยลูกนี้ใส่ไข่
ธรรมชาติสุดๆอ้าวไหนใส่อะไรมา ธรรมชาติสุดๆนะคะ ทุกคนอันนู้นบ้านเราเองนะคะ หลังคาแดง หลังคาแต่ยังไม่เสร็จ หลังคา <laughs> จากหลังคาแดงเป็นหลังคาดำแล้วค่ะ ทุกคนเอ้ยข้าวงามอ่ะ งามกำลังดี ใช่ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มเพราะว่าพายุเข้ามุกดาหารนะคะ น้ำโอ้ไหน เหมือนปลาจะเยอะอะ ชอบมากเลยอะทุกคน บรรยากาศสุดๆ ไปผักขะแยงเราจะหาตรงไหนได้บ้างทีนี้น้ำมันขังแล้วอ่ะ ต้องหาตามคันนานะคะ ทุกคน เอาพอได้แกง เอาหาพอได้แกง ไหน แม่ว่าแม่เห็นแล้วว่ะ ไหนไหนมาเก็บนะ เพราะว่าแม่ถือร่มอยู่ นี่ค่ะ ทุกคนต้นผักขะแยงนะคะ ที่จริงอ่ะ มันต้องอยู่แถวกลางทุ่งนาค่ะ ทุกคนมันจะหลายหลายแต่ว่าทุกคนดูค่ะ มันมีน้ำขังแล้วมันบ่อยากสิลงหลายอีหลีค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นี่นี่เก็บเอาตามคันนานี่ไหน
ไหน
นี่ เด็ดมาดมดูก่อนนี่ ต้นนี้เห็นไหมเนี่ย
เสียงอะไร
เสียงอะไร เสียงเขียด
เหรอมันเป็นอย่างนั้น
นี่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 สองต้นนี่เด็ดเอายอดมันก่อน
ไหนเอาถุงมาเปล่า
นี่อยู่ในมือแม่ไง นี่ เด็ดดมดูดิ หอมเปล่านั่นแหละ เย็นสบายนะคะ เห็นแล้วค่ะทุกคนเฮาว่ามันแม้น นี่ ใช่ สวยด้วย นี่ ต้นนี้ เห็นปะ
อ๋อ เห็นแล้ว
เออ นั่นแหละ ใช่ คือผักขะแยงเฮาบ่ได้ปลูกนะคะ ทุกคนขึ้นเองนั่นนิดเดียวมันก็หอมนะคะบ่ได้เอาไล่หรอก เดี๋ยวสิแกงค่อยรวมเอาไหมใช่ไหมนะไหนดู ถูกค่ะไหนไหนให้พี่เขาดูด้วย นี่โอ้สวยไหมสวยเนาะไหนช่วย นี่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 เห็นอีกแล้วนี่
จริงๆต้นนั้นก็ใช่นะแต่
เออ เด็ดเด็ดเอาดิ
มันเขายังไม่โต
นี่
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
เออหัวจะขึ้นนั่นไงนั่นไง
ไม่ใช่ อ๋อหมายถึงอันนู้นเหรอ
ข้างล่าง
อันนู้นก็ใช่นะ
เออ ดึงเอาเลย ใช่หมด
แต่ทำไมต้นมันไม่หนาล่ะ
ลองดมดู
ไม่ใช่
อ้าว อีกแล้ว โอ้ย ถ้าอย่างเงี้ย
งูด้วย
เออ มันก็คงจะมีแหละ นี่เจอแล้วนี่ นี่ ต้นอย่างสวยงามเลย นี่ไง เห็นไหมคะทุกคน
เออ หนาๆ อย่างนี้แหละ
ดูตามน้องไนท์เลยนะ นี่ไง
โอ้
สวยมากๆ
สุด
สวยมาก สวยสวยเนาะ พอเราดึงออกมาต้นมันสูงเหมือนกันนะ
สูง
โอ้โห กอนี้นะคะทุกคน งามมาก นี่ไงอีกยอดนึงนี่ หลบมุมอยู่ทางนี้ เออ นั่นแหละมือไนท์ทับแล้วนะ หญ้าอาจจะเยอะนะคะทุกคน เลยมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเก็บเรียบร้อย ถูกต้อง สวยงาม สวยสวยสวย สวยมาก ปะ หาต่อ หาต่อ มันลงไปข้างล่างไม่ได้ ต้องเอาตามคันนาค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ให้ดูบรรยากาศทุ่งนาเราอีกทีหนึ่ง ฝั่งนู้นสวนอ้อย แถวบ้านเราเขาจะปลูกอ้อยกันเยอะนะคะ ปะ นู่น ตามน้องไนท์ขึ้นไปเถอะ เอาแค่นี้แหละ แค่นี้มันก็หอมแล้วค่ะทุกคน ได้กำมือน้อยๆ แต่ว่าต้นมันสวย ต้นมันยาวนะคะ <laughs> โอ้โห ข้าว สุดยอดมาก งามค่ะทุกคน ข้าวงาม ข้าวงาม ฝนเพิ่งหยุดตก แล้วเราก็จะขึ้นไปบ้านกันนะคะ ไม่ได้มาทุ่งนานานมาก